สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ พามาชมสวนอินทผลัมนะครับ วันนี้มาช่วยเก็บมะเขือเทศ ฝั่งคอกม้าครับ พักเบรกกินข้าวเช้าเสร็จก็เลย พาพี่น้องมาเดินชมสวนครับ นะครับมาดูครับ อินทผลัมครับต้น น้อยๆนะครับ แต่ดกมากครับเนี่ย ดกอีหลีพี่น้อง พูดไปพูดมาก็เริ่มเจ็บกกลิ้นนะครับ ดกมากเลยครับ นี่พวงหนึ่งก็ น่าจะ 2-3 กิโลอยู่นะครับเนี่ย กิโลละหลายร้อยได้เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ดกมากครับ เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย เป็นตาอ่อนซอนนะครับเนาะ ป๊าด นี่ใครอยากรวยนะครับปลูกเลยครับเนี่ย อินทผลัมครับ แต่ถ้าอยากรวย ก็ต้องรวยก่อนครับถึงจะปลูกได้ มันน่าจะลงทุนเยอะอยู่นะครับเนาะ มันดกอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย คุณนะ นี่ตัวพวกใหญ่ๆครับ ป๊าด นี่ต้น เตี้ยๆเองเลยครับพี่น้อง อู้ต้นสูงมันอยู่ทางพุ้นครับ มันก็มีต้นน้อยต้นใหญ่ครับ มันก็ดกคือกันครับ หลายครับ เพราะว่าโลละ600-700 บาทบ้านเรานะครับเนี่ย โอ้พวงหนึ่งก็ 2-3 โลครับพวงละเป็นพันนะครับ ต้นละหมื่นสองหมื่นน่าจะได้อยู่เลยนี่ ใช่ไหมครับพี่น้อง ดูที่ละป๊าด เนี่ย พวงมันใหญ่เลยครับเนี่ย เป็นตาอ่อนซอนแท้ เป็นตาเอาไปปลูกอยู่บ้านนะครับเนาะ ปลูกแค่50 ต้น100 ต้นนี่ก็พอแล้ว จักไร่หนึ่งก็พอแล้วเนี่ย เก็บปีละครั้งครับ หน่วยใหญ่ๆแล้วครับพวงใหญ่ๆแล้วครับเนี่ย ผมก็ยังไม่เคยกินเลยครับเนี่ย เกิดมาก็ยังไม่เคยกินเลยครับเนี่ย นี่ ปีนี้นะ น่าจะได้ลองชิมเบิ่งอยู่ครับ ครับพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นแล้ว 2-3 โล มัน 4-5 โลแล้วครับพี่น้อง โอ้ ตาอ่อนซ้อนครับ ดกคักดกแน่ครับพี่น้อง เขากำลังให้น้ำครับ นี่ก็เป็นขี้ไก่เลยพี่น้อง ก็ให้ปุ๋ยขี้ไก่ โอ้ ไปขายนี่ก็ โอ้ ได้เป็นหมื่นนะครับ ต้นหนึ่งนะ โหดโพ สุดยอดจริงๆ ครับพี่น้อง เยี่ยมจริงๆ ครับ โอ้ย ตาอ่อนซ้อน เขาปลูกได้งามครับ จักเว้าภาษาหยังข้อยก็ได้ โอ้ เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน ใหญ่ดีเลยพี่น้อง หน่วยเท่านี้โปรตีน นี่ล่ะ บ่มีเงินซื้อกินดอก คันแม่นจะกินก็ได้ พี่น้อง สวนมันไงเลยสวนนะ ก็สวนเก่านั่นแหละครับ ที่เคยมาดูนั่นแหละ มาตอนนั้นมันยังหน่วยไม่ใหญ่ครับ มารอบนี้ โอ้ หน่วยใหญ่แล้ว อีกเดือน 2 เดือนน่าจะได้เก็บแล้วครับ โอ้ นี่ต้นนี้เตี้ยๆ เองครับเนี่ย บักอย่างดกเลยครับ โอ้ โพดโพครับพี่น้อง ตาอ่อนซ้อนเนาะ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อ ขอตัวไปทำงานก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง